สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มี เมนูมานำเสนออีกแล้ว ได้ไก่มาตัวหนึ่งครับ ไก่ซื้อจากไทยฟู้ดนะ กิโลกว่าครับ เก้าสิบหก บาท ว่าจะ ทำเมนูอบไก่ครับผม นี่ครับ ได้มาประมาณนี้ โอ้โห อวบๆเลยนะเนี่ยนะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ปรุงเครื่องก่อนครับว่า จะมีอะไรบ้าง สำหรับเครื่องปรุงนะ อันนี้คือวัตถุดิบของเราครับผม นี่ครับคือส่วนประกอบของเราก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กระเทียมครับผม ก็จะมีพริกไทยเม็ดนะ จะหั่นแล้วก็โขลกรวมกันไปเลย หั่น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กระเทียมก็โขลกรวมกันไปเลย เครื่องปรุงก็จะมี ซอสฝาเขียวนะครับ น้ำมันหอยครับผม มีผงปรุงรสนะครับรสดีครับ แล้วก็ผงนัว ประมาณนี้ครับ หอมแน่นอน เดี๋ยวมาลองดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไง จัดไปครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หอมแดงกระเทียม แล้วเราก็จะโขลกรวมกันเลยครับผม จะมีพริกไทยเม็ดด้วยนะ พริกไทยแห้งนะครับ เดี๋ยว โขลกรวมกันเหมือนกัน ไป นี่ครับ ก็โขลกไปประมาณนี้ เนาะ แนะนำว่าจะเพิ่งใส่เครื่องปรุงครับตอนที่โขลกนะ เดี๋ยวมันกระเด็น ตามด้วย ซอสฝาเขียวครับ หนึ่งช้อนชา มันหอยครับ เอาหอยลงไป ผงชูครับผม ชุบ รสดีครับ ชุบ โขลกอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เครื่องปรุง เข้ากับ เครื่องเทศของเรานะครับ แล้วก็ละเลงในตัวไก่ได้เลย นี่ครับ ละเลงลงไปในตัวไก่ละ เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆอยู่ในนี้นะครับ ก็จะ หมักไว้สัก ยี่สิบ นาทีถึง ครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีนะครับผม ก็ ไปอบกันได้เลย แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วล่ะครับผม นี่ครับ หลังจากที่ หมักไก่ไปแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงครับผม ก็ ลงหม้ออบ ความร้อนได้เลยครับผม นี่ จะใช้ ความร้อน สองร้อย องศานะครับ ครั้งละ สิบ นาที ข้อเสียของ หม้ออบลมร้อนเนี่ยก็คือ ต้องค่อยๆกลับครับ เพราะว่า ส่วนข้างบนเนี่ย จะรับความร้อนเต็มๆครับ ค่อยๆกลับทีละ สิบ นาที พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สิบ นาที สองร้อย องศา ชึบ ไป หลังจากผ่านไป สิบ นาทีครับ แฟบ โอ้โห ต้องกลับแล้วครับผม นี่แหละครับ ข้อเสียของหม้ออบความร้อนนะ เพราะว่าเขาจะให้ความร้อนข้างบนนี้ครับ นี่ ข้างล่าง อันนี้ผมเพิ่งกลับขึ้นมานะครับ กลับตัวไก่ขึ้นมาครับผม ก็ เดี๋ยวจัดไปอีกสัก น่าจะเป็น สี่สิบ นาทีได้มั้ง กลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาทีครับผม นี่ ที่ผมกลับขึ้นมานะ โอ้โห พอได้พอได้ แต่ว่ายัง ข้างในไม่น่าจะสุกกันเนี่ย ก็เดี๋ยว กลับอีกทีหนึ่ง กลับแบบ ตะแคงข้าง สัก สิบนาทีครับผม แล้วก็ตะแคงข้างอีกข้างหนึ่ง สิบนาที ที่เหลือก็ ทำน้ำจิ้มรอครับผม โอเคครับผม ไปแล้วข้างหนึ่ง เออโอ้ เหลืออีกข้างหนึ่งครับ ประมาณอีกสิบนาที ผมว่า อืม หม่ำกันได้เลยแต่ โอ้ย เอา ก็ถือว่าเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับผม เปิดพระอบ ชวบ โอ้ย หนังกรอบกำลังดีเลยครับผมว่านะ ประมาณนี้ครับผม ข้าวสวยอยู่ไหน นี่ครับ ออกมาแล้วครับผม โอ้โห ใช้เวลา ไป ห้าสิบ นาทีครับผม ถ้าเกิดว่า อบปี๊บนะ ใช้เวลาพอๆกันเลย แต่ อบปี๊บเนี่ยไม่ต้องมากลับ แบบนี้อ่ะ ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงครับผม นี่ กำลังสวยอะครับ หนังกรอบๆผมว่าพอได้ ข้าวสวย <laughs> พร้อมแล้ว ร้อนๆ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับตำเองครับ ก็ เก็บจากหน้าบ้านมาครับผม เป็น พริกเขียวนะ พริก เป็นพริกขี้หนูอะครับพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวน อ่ะ เมนูเดียว ก็เฟี้ยวได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ยาวนานมากเลย กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมจนจบครับ ออกไปหาคนกินเที่ยวสวัสดีครับผม